ติสรเนนัสสหะปัญจศีลานิยาจามะ ตติ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมา
สีเลนะสุคะติงยันติ อิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตา วันติโยนนะปะทะมุนิมาลปะ
กับซึ่งในวันนี้ที่ประธานและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ได้เข้าถวายไถ่ธรรมแด่พระ
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลัง